เจอเพื่อนเก่า เจอเพื่อนเก่าพี่แดง พี่แดงเป็นไงมั่งลูก พี่แดงเป็นไงมั่ง พี่แดงคือเมื่อก่อนอยู่ด้วยกันนะคะ เคยคาบ เคยคาบเชือกแครอทแม่จะเอาแครอทกลับบ้านไม่ยอมให้กลับนะคะ จะให้เล่น แต่ตอนนี้แบบว่าเขาไปเล่นกันต่าง เขาไปอยู่ต่างถิ่นนะคะ จะผิดถิ่นกันเนาะ อ่าเล่นกันเล่นกันพ่อยังไม่ไปไหนลูกเล่นกันก่อนเล่นกันก่อนเล่นกันก่อนทักทายหน่อย แดงวิ่งแล้วแดงวิ่งแล้วแดงไม่สนใจแครอทแล้วไปไปเล่นกับพี่แดงไปเร็ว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 พี่แดงแครอทอยากเล่นด้วย แดงก็กลัวพ่อหนีนะคะ
ได้แล้วเนี่ย
เอ้ยนานๆจะได้เจอกันนะ
เขาอยู่ไหนวะเขาเนาะ
แรกก็ฮะฮะพี่แดง พี่แดง พี่แดง ทักทายกันหน่อยสิ เอ้า <laughs> ทัก <laughs> ไม่ทักแล้วแดง
นะน้องจะพูดเส้นหน่อยนะ
พี่แดงอืดแล้ว
ก่อนเนี่ยคู่กอบคู่ซีไม่ใช่เหรอ
โอ้ยเมื่อก่อนในคาบเชือกดึงไว้เลย
คู่กอบคู่ซีเลยนะเออ
เขาไม่ได้อยู่ด้วยกันไงก็เลย ก็เลยไอ้นั่นแหละ
อืม
อะไรลูกอะไร โอ้โห
วันนี้ดิ เราวันนี้เร็ว
โอ้โห เป็นหนุ่มทั้งคู่เลย พี่แดง สวัสดีครับก่อน โอ้ยเป็นไงลูกสบายดี
จะได้มานี่ดิ มานี่
สบายดี
นั่งลงนั่ง
นั่งลง นั่งลง นั่งลงคอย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 ไม่ยอมแล้ว
นั่งลงลูก เออ
<laughs> ไม่ยอมแล้ว ไม่ยอมแล้ว
ไม่อยู่กับสองคนเนี่ย
เออ
มานี่ลูก
เอ
จะได้เห็นไหมนี่นี่น้องน่ารักจะตายห่านี่
้ย โอ้ย ลืมไปแล้วว่าเคยเป็นเพื่อนกัน
นี่เร็ว
ลืมไปแล้วเคยเป็นเพื่อนกัน
เอ๊ะ
ลืมไปแล้ว
เอ๊ะอย่าเลย
ฮะขู่พี่เขาอีกแครอท
กูอย่ากูก็ อย่ากูก็ดิอืม
จะเป็นสายโหดนะแครอท
อืม นั่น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 เออเออเออ
อะไรนะ อะไรของเธอ อะไรของแครอท
เฮ้ย
ห่วงพี่แดงอ่ะ พี่แดงเขาจะไม่ห่วงเจ้าของเขาเลย ไม่ห่วงพ่อเขาเลย ดู ไปแล้ว ไม่สนใจกันแล้ว
มาหาเจ้าของน่ะ
อื
เจ้าของไปไหนไม่รู้น่ะ
ม แดงมาทักทายแครอทหน่อยเร็ว ไม่สนแล้ว ฮะ ฮะ
น่ะอ๋อแล้วทีนี้อ๋อแล้ว
ฮะ ฮะ เอ้ย อย่าอย่าอย่า
ไม่อ๋อไม่กัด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 
อย่าอย่า อย่าอย่า อย่า มาเร็ว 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 แครอทมาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว ไป ไปไปไป
อย่า อย่านั่นดิ
ไปแยกย้ายลูกแยกย้ายแล้วมันห่วงกัน
อุ้ยเดี๋ยวละโก
มันห่วงกัน ไปแยกย้าย โอ้ย จำกันไม่ได้แล้ว ไปวิ่งเล่นกันเร็ว ไปวิ่งเล่นกันเร็ว
อ๋อไปกันนะไปอุ้ยไปสิบพันหนึ่ง
เออ เขาห่วงพ่อเขา ไปลูกไป
ไปอย่าไปเลย้
โอ ย ไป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 
ไป
ไปแล้วไป แล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วบ๊ายบายแดงพี่แดงบ๊ายบาย แครอทจะไปตามเหรอน่ะ แครอทไม่ไปแล้วไปมามาลูกไป พี่แดงเขาไปกับพ่อเขาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นเพื่อนเก่าตั้งแต่สมัยปีที่แล้วนะคะ ที่เคยเจออ่าเจ้าแดงนะคะเป็นหมาน้องหมาหลงมานะคะ อ่าคนนี้เขาก็เลยพ่อเจ้าแดงเขาก็เลยเลี้ยงไว้นะคะแต่ เขาย้ายไปอยู่ อีกที่หนึ่งนะคะก็เลยไม่ได้เจอกันเนาะ พอเจอกันอีกทีก็โตเป็นหนุ่มแล้วก็เริ่ม ไม่ค่อยเข้ากันแหละ ไปส่งแดงเหรอลูกมาแล้ว <laughs> ไปแล้วแครอทจะไปเล่นกับเขา ก็มาส่งต่อความน่ารักของแครอทกับเพื่อนเก่านะคะเจ้าแดงนะคะให้กับทุกคนเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ